ต้องมีคนหนึ่งรอยิงฉลามอ่ะ ขึ้นดิขึ้นดิ ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้วผมผมผมแล้ว เฮ้ย ลุง ลุงไม่ขี่เรือมาลุง กูอยู่ไหนวะเนี่ย ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย ผมเหลือสามสองว่ะลุง ลุงไม่ขี่เรือมา <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ลุงจำ ไอ้เหี้ยลุงลุง ลุง สวัสดีครับลุง <laughs> เรียบร้อย <laughs> สวัสดีครับลุง <chuckles>